ในแต่ละวันเราตื่นมาใช้ชีวิตท่ามกลางความคุ้นเคย ความปลอดภัยที่เราสร้างขึ้นมาโอบล้อมเราไว้ใช่ไหมคะ แต่เคยสงสัยไหมคะว่า ในมุมมืดของโลกใบนี้ยังมีสถานที่ที่กฎเกณฑ์แห่งความปลอดภัยไม่มีอยู่จริง สถานที่ที่ธรรมชาติยังคงเป็นผู้ปกครองสูงสุด และมนุษย์เป็นเพียงสิ่งมีชีวิตที่เปราะบางที่รอวันถูกกลืนกิน วันนี้รายการ Tales and Trails จะพาทุกคนออกเดินทางไปสู่ใจกลางของความอันตราย สถานที่ที่เพียงก้าวพลาดครั้งเดียวอาจหมายถึงการหายสาบสูญตลอดกาล ไม่มีการหวนกลับ ไม่มีการบอกลา มีเพียงรอยเท้าที่เลือนหายไปในความมืดมิด ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปแกะรอย ห้า สถานที่ที่อันตรายที่สุดในโลกพร้อมๆกันเลยค่ะ สถานที่แรก เกาะงู ประเทศบราซิล ประมาณ สามสิบสาม กิโลเมตร นอกชายฝั่งรัฐเซาเปาโล ประเทศบราซิล มีเกาะเล็กๆ พื้นที่เพียง สองร้อยเจ็ดสิบ ไร่ที่ถูกปิดตายจากโลกภายนอก นักเดินเรือชาวโปรตุเกสเป็นกลุ่มแรกๆที่ค้นพบที่นี่ และขนานนามมันว่า Ilha da Queimada Grande ซึ่งถ้าแปลตรงตัวก็จะแปลว่าเกาะแห่งไฟ แต่ว่าคนทั้งโลกเรียกมันสั้นๆว่าเกาะงูหรือว่า Snake Island สภาพบนเกาะนี้เรียกได้ว่าฝันร้ายเลยทีเดียว เพราะว่าพื้นที่เกือบทุกตารางเมตร ถูกยึดครองโดยนักล่าสีเหลืองทองไร้ขาที่ชื่อว่า The Golden Lancehead Viper หรือว่างูหัวหอกสีทอง ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่มีวิวัฒนาการแยกจากโลกภายนอกมานับหมื่นปี นักชีววิทยาเขาก็ประเมินว่างูชนิดนี้อาศัยอยู่หนาแน่นถึง หนึ่งถึงห้า ตัวต่อพื้นที่ทุกๆ หนึ่ง ตารางเมตร นั่นหมายความว่าถ้าเราก้าวเท้าลงไปเพียงก้าวเดียว เราก็จะได้ยืนอยู่ท่ามกลางงูพิษนับสิบตัวที่ซ่อนอยู่ในกองใบไม้หรือกิ่งไม้ระดับสายตา พิษของพวกมันคือที่สุดของความสยองค่ะ เนื่องจากพวกมันต้องล่าทวีที่บินผ่านมา พิษจึงมีวิวัฒนาการให้รุนแรงและออกฤทธิ์เร็วเป็นพิเศษ รุนแรงกว่างูพิษบนแผ่นดินใหญ่ถึง ห้า เท่า และมันมีคุณสมบัติเป็นเฮโมท็อกซินที่ไม่เพียงแค่ทำลายระบบเลือดเท่านั้นแต่ยังมีสารประกอบที่ละลายเนื้อเยื่อและโปรตีนให้กลายเป็นของเหลวในไม่กี่นาที ซึ่งถ้าถูกกัดแล้วไม่ได้รับยาต้านพิษทันที อวัยวะภายในของคุณก็จะล้มเหลวและเลือดก็จะออกไม่หยุดจนเสียชีวิตค่ะ และด้วยความอันตรายระดับนี้แหละ กองทัพเรือบราซิลจึงสั่งห้ามพลเรือนขึ้นเกาะนี้โดยเด็ดขาด ยกเว้นนักวิจัยที่ต้องสวมชุดป้องกันเต็มยศเลย แต่ว่านั่นก็ไม่ได้หยุดยั้งร่องรอยของผู้ที่พยายามท้าความตายนี้นะคะ มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับครอบครัวของผู้ดูแลประภาคารคนสุดท้ายที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่ค่ะ ในคืนที่เงียบสงัด เสียงที่พวกเขาได้ยินไม่ใช่เสียงคลื่น แต่เป็นเสียงซาซาของเกล็ดงูนับพันที่เลื้อยเบียดเสียดกันอยู่ใต้ถุนบ้าน ตำนานเล่าว่าพวกเขาพยายามหนีออกทางหน้าต่างหลังจากฝูงงูสีทองเนี้ยเลื้อยทะลักเข้าไปในห้องนอนผ่านช่องระบายอากาศ แต่ว่าร่องรอยสุดท้ายของพวกเขาถูกค้นพบในอีกไม่กี่วันถัดมา ซึ่งก็ไม่ใช่ร่างที่สมบูรณ์หรอกค่ะ แต่เป็นเพียงเสื้อผ้าที่ฉีกขาด และรอยเลือดที่แห้งกรังท่ามกลางดงไม้ที่ขวางกั้นระหว่างบ้านพักกับเรือหนีภัย พวกเขาห่างจากอิสรภาพเพียงไม่กี่ก้าว แต่ในเกาะนี้เพียงก้าวเดียวก็สามารถเป็นระยะห่างระหว่างความเป็นและความตายได้ค่ะ นอกจากนี้ยังมีเรื่องของนักลักลอบค้าสัตว์ป่าที่ความโลภบังตา พวกเขาแอบขึ้นเกาะในคืนเดือนดับ ทิ้งรอยทางป่าสั้นๆไว้เป็นทางเดิน แต่รอยทางนั้นกลับหยุดลงกระทันหันค่ะ ทิ้งไว้เพียงกรงเปล่า แล้วก็ไฟฉายที่เปิดค้างไว้จนแบตเตอรี่หมด แสงไฟที่ค่อยๆรีลงในคืนนั้น คือพยานเพียงชิ้นเดียวที่บอกว่า เจ้าของรอยเท้าถูกกระชากหายเข้าไปในความมืดมิดของพุ่มไม้ โดยไม่มีแม้แต่เสียงร้อง ที่นี่ป่าไม่ได้แค่ล่าเพื่ออาหารนะคะ แต่มันล่าเพื่อปกป้องความลับของมัน ร่องรอยของมนุษย์ทุกคนที่ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นเครื่องเตือนใจว่า ผู้บุกรุกจะได้รับการต้อนรับด้วยพิษที่ละลายเนื้อเยื่อ และเสียงขู่ฟ่อที่เป็นคำสั่งลาสุดท้าย ก่อนที่ร่างของคุณจะถูกย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ปีศาจเหล่านี้สืบต่อไปค่ะ สถานที่ที่สอง ทะเลทรายดานากิล ประเทศเอธิโอเปีย ถ้าเกาะงูคือการถูกล่าโดยสิ่งมีชีวิต ดานากิลก็คือการถูกล่าโดยโลกใบนี้นี่เองค่ะ ที่นี่คือจุดที่แผ่นเปลือกโลกสามแผ่นกำลังแยกตัวออกจากกัน ราวกับโลกกำลังเผยอปาก เพื่อเผยให้เห็นความร้อนระอุจากขุมนรกเบื้องล่าง ทะเลทรายดานากิลไม่ใช่แค่ที่ที่ร้อนนะคะ แต่มันคือสถานที่ที่อากาศสามารถฆ่าคุณได้เลย ที่นี่ตั้งอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลกว่าร้อยเมตร ทำให้อุณหภูมิพื้นผิวพุ่งสูงถึง ห้าสิบถึงหกสิบ องศาเซลเซียสตลอดเวลา ความร้อนที่นี่ไม่ได้แค่ทำให้คุณเหงื่อออก แต่มันจะต้มอวัยวะภายในให้สุกช้าๆ ถ้าดื่มน้ำไม่เพียงพอค่ะ แต่ความอันตรายที่แท้จริงก็คือบ่อกรดและก๊าซพิษค่ะ เห็นบ่อน้ำสีสวยๆพวกนี้ไหมคะ นี่แหละกรดกำมะถันที่มีค่าความเป็นกรดสูงจนสามารถละลายเนื้อเยื่อมนุษย์ได้ในเวลาไม่กี่นาที และสิ่งที่น่ากลัวกว่าก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และไอระเหยจากกำมะถันที่พุ่งขึ้นมาจากรอยแยกของเปลือกโลก ก๊าซเหล่านี้ไม่ได้มีสีค่ะ แต่มีกลิ่นฉุนเหมือนไข่เน่า ซึ่งถ้าหากเราเผลอสูดเข้าไปในปริมาณมาก มันจะเข้าไปแทนที่ออกซิเจนในเลือด ทำให้หน้ามืด หมดสติ และหยุดหายใจท่ามกลางความร้อนระอุโดยไม่มีใครช่วยทัน อีกร่องรอยที่ย้ำเตือนความโหดร้ายของพื้นที่นี้ก็คือพื้นผิวที่หลอกตาค่ะ นักท่องเที่ยวหลายคนเดินพลาดเหยียบลงบนแผ่นเกลือที่ดูแข็งแรง แต่ข้างใต้คือโคลนร้อนจัดและน้ำกรดที่เดือดระอุ แผ่นเกลือที่บางเหมือนแผ่นกระเบื้องจะแตกออก แล้วก็ดึงขาคุณลงไปในบ่อกรดทันที สถิติผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บที่นี่ก็มักเกิดจากการพลัดหล่นลงไปในรอยแยกเหล่านี้ค่ะ รวมถึงภาวะ heat stroke ที่รุนแรงจนหัวใจหยุดทำงาน มีเรื่องเล่าถึงนักเดินทางผู้โง่เขลาที่พยายามลัดเส้นทางเพื่อหนีความร้อนในยามกลางวัน ร่องรอยของเขาถูกพบในสภาพที่ไม่มีใครอยากจดจำ รองเท้าแตะหนึ่งคู่ถูกทิ้งไว้ริมบ่อกรดกำมะถันที่มีค่า พี เอช รุนแรงพอจะละลายโลหะได้ ร่างของเขาไม่ได้หายไปไหน แต่มันถูกกลืนลงไปในบ่อน้ำหลากสีที่ดูสวยงามราวกับอัญมณีนี่แหละค่ะ ร่องรอยสุดท้ายก็คือรอยมือที่ข่วนลงบนผนังเกลือที่ลื่นชัน ก่อนที่เสียงกรีดร้องจะถูกแทนที่ด้วยเสียงเดือดปุดๆของกรดที่กัดกินทุกอย่างจนเหลือเพียงความว่างเปล่า และแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญก็ยังพลาดได้ค่ะ ครั้งหนึ่ง เคยมีทีมวิจัยทิ้งแคมป์ไว้เพียงชั่วข้ามคืนเพื่อหลบพายุทราย แต่เมื่อพวกเขากลับมา ร่องรอยเดียวที่เหลืออยู่ก็คือความเงียบ เครื่องมือวัดอุณหภูมิที่ละลายติดกับพื้นหิน และเศษซากเต็นท์ที่ถูกความร้อนแผดเผาจนกลายเป็นเถ้าถ่านในพริบตา แต่นากิวไม่เคยปราณีใครที่ประมาทแม้แต่วินาทีเดียว อ้อ และอย่าลืมนะคะว่าที่นี่เป็นพื้นที่ขัดแย้ง ร่องรอยของปลอกกระสุนและค่ายทหารบ่งบอกว่าอันตรายไม่ได้มาจากธรรมชาติอย่างเดียวค่ะ ในปี สองพันสิบสอง เคยเกิดเหตุกลุ่มติดอาวุธบุกสังหารและลักพาตัวนักท่องเที่ยวมาแล้ว ทำให้ทุกย่างก้าวในดานากิวต้องมีทหารติดอาวุธคอยคุ้มกันตลอดเวลา ที่นี่จึงเป็นนรกที่พร้อมจะทำลายคุณทั้งด้วยความร้อน ความเป็นกรด และลูกกระสุนปืนค่ะ แต่กระนั้น น่าเหลือเชื่อที่ในปัจจุบัน สถานที่ที่เหมือนดูหลุดออกมาจากดาวเคราะห์ดวงอื่นแห่งนี้ กลับกลายเป็นจุดหมายปลายทางของนักผจญภัยกระเป๋าหนัก มีทัวร์จัดพาคุณเข้าไปสัมผัสความโหดร้ายนี้ได้โดยตรง แต่ไม่ใช่การเดินชมสวนทั่วไปนะคะ เพราะว่าคุณจะต้องเดินทางด้วยรถขับเคลื่อนสี่ล้อที่ปรับแต่งมาพิเศษ พร้อมการดูแลจากไกด์ท้องถิ่น และทหารติดอาวุธที่เข้มงวดตลอดเวลา เพื่อให้แน่ใจว่าการมาเยือนนรกสีสันแห่งนี้ จะไม่จบลงด้วยการเป็นส่วนหนึ่งของสถิติผู้หายสาบสูญท่ามกลางพายุทราย และไอกรดที่คาดเดาไม่ได้ค่ะ สถานที่ที่สาม สถานีวิจัยวอสต็อก แอนตาร์กติกา ที่นี่ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ แต่มันคืออนุสาวรีย์แห่งความทะเยอทะยานในยุคสงครามเย็น สถานีวอสต็อกถูกก่อตั้งโดยสหภาพโซเวียตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ท่ามกลางการแข่งขันเพื่อครอบครองจุดที่เข้าถึงยากที่สุดของขั้วโลกใต้ พวกเขาเลือกจุดที่อยู่สูงเหนือระดับน้ำทะเลกว่า สามพันสี่ร้อย เมตร จุดที่ลมหายใจมนุษย์แทบจะทำงานไม่ได้ เพื่อขุดเจาะลงไปดูอดีตของโลกที่ถูกฝังอยู่ใต้น้ำแข็งหนากว่า สี่ กิโลเมตร แต่ความทะเยอทะยานนั้นต้องแลกด้วยราคาที่แสนแพง แม้จะไม่มีการเปิดเผยตัวเลขอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลโซเวียตในสมัยนั้น แต่จากการสืบค้นและบันทึกของนักสำรวจ มีรายงานว่าในช่วงก่อตั้งและวิกฤตการณ์เครื่องปั่นไฟระเบิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง มีนักวิจัยและเจ้าหน้าที่ต้องสังเวยชีวิตให้กับความหนาวจัดและความกดอากาศไปไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ชีวิต พวกเขาต้องต่อสู้กับความตายในสถานีที่ไร้ความร้อนนานถึง ยี่สิบ ชั่วโมง ทุกอย่างที่เป็นของเหลว แม้แต่น้ำมันดีเซลก็ยังเปลี่ยนสภาพเป็นเยลลี่ค่ะ และเหล็กกล้าก็จะเปราะเหมือนแก้ว เพียงแค่ทำประแจตกพื้น มันก็จะแตกละเอียดเป็นเสี่ยงๆราวกับเครื่องเคลือบดินเผาค่ะ สถิติที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดไม่ใช่แค่จำนวนคนตาย แต่มันคืออัตราการรอดชีวิตในกรณีที่คุณเกิดอาการเจ็บป่วยฉุกเฉินในช่วงคืนขั้วโลกที่มืดมิดยาวนานถึง สี่ เดือนเต็ม เพราะว่าในช่วงเวลานั้นมันไม่มีเครื่องบินลำไหนในโลกที่สามารถลงจอดตรงนั้นได้ค่ะ อุณหภูมิที่ติดลบเกือบ เก้าสิบ องศาจะทำให้ยางล้อเครื่องบินแตกและน้ำมันแข็งตัวทันที โอกาสรอดชีวิตของคุณคือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถ้าหากคุณต้องการการผ่าตัดด่วนค่ะ ร่องรอยของความสูญเสียที่นี่จึงไม่ใช่แค่ที่ฝังศพใต้หิมะ แต่มันคือบันทึกทางการแพทย์ที่ระบุว่าไม่สามารถเข้าช่วยเหลือได้ นอกจากนี้ที่นี่ไม่มีความชื้นในอากาศแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียว ผิวหนังของคุณจะแห้งและปริแตกจนเลือดซิบในไม่กี่นาที และความกดอากาศที่ต่ำมากจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนถูกบีบขมับตลอดเวลา ร่องรอยสุดท้ายของใครก็ตามที่หลงออกไปนอกสถานีในช่วงพายุหิมะ คือการหายไปในความขาวโพลนที่แยกไม่ออกว่าไหนคือท้องฟ้า ไหนคือพื้นดิน คุณจะเดินวนไปวนมาในวงแคบๆ จนกระทั่งพลังงานสุดท้ายในร่างกายหมดลง ร่างของคุณจะถูกถนอมไว้ในน้ำแข็งพันปี ในสภาพที่สมบูรณ์แบบที่สุด แต่ไร้ซึ่งวิญญาณ สถานที่ที่สี่ กระแสน้ำวนโมสเกน ประเทศนอร์เวย์ ถ้าป่าและภูเขามีรอยเท้าให้เราตามรอย ท้องทะเลที่นอร์เวย์กลับมีเพียงความว่างเปล่าที่น่าสะพรึงกลัว โมสเกน หรือที่นักเดินเรือขนานนามว่า ขุนนรกกลางมหาสมุทร ที่นี่ไม่มีรอยเท้าทิ้งไว้บนผิวน้ำ มีเพียงเสียงคำรามทุ้มต่ำที่สั่นสะเทือนเข้าไปถึงปอดคุณก่อนที่เรือจะเข้าใกล้ซะอีก ร่องรอยของคนที่เคยท้าทายกงล้อแห่งความตายนี้ ไม่ได้ถูกค้นพบในน้ำวนนะคะ แต่ถูกพบในสภาพซากที่แหลกสลาย บนชายฝั่งที่ห่างออกไปหลายไมล์เลยทีเดียว ครั้งหนึ่ง เคยมีเรือประมงที่เชื่อในฝีมือการเดินเรือของตัวเอง พยายามจะลัดผ่านช่วงน้ำขึ้น ร่องรอยสุดท้ายที่โลกได้เห็นของพวกเขาก็คือ ภาพของเรือที่ถูกบิด ราวกับมันเป็นเพียงของเล่นพลาสติกในมือของยักษ์ผู้โกรธเกรี้ยว ความแรงของกระแสน้ำวนที่นี่ไม่ใช่แค่ดูดคุณลงไปนะคะ แต่มันบดขยี้โครงสร้างไม้และเหล็กให้กลายเป็นเศษขยะภายในพริบตา ไม่ใช่แค่มนุษย์นะคะ แต่ก็ยังมีการค้นพบกระดูกวาฬขนาดมหึมาที่แตกละเอียดถูกเหวี่ยงขึ้นมาบนโขดหิน ซึ่งหากสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในมหาสมุทรยังไม่อาจต้านทานแรงเหวี่ยงนี้ได้ มนุษย์ในเรือลำเล็กๆจะเหลืออะไรคะ นักสำรวจคนหนึ่งเคยเล่าว่า เขาพบตะเกียงทองเหลืองของเรือสมัยศตวรรษที่ สิบแปด จมอยู่ในรอยแยกของหินใต้ทะเลใกล้บริเวณน้ำวน มันถูกบีบจนแบนราบเหมือนแผ่นกระดาษ ร่องรอยนี้คือหลักฐานเดียวที่บอกเราว่า ครั้งหนึ่งเคยมีคนพยายามจะฝ่าฟันไปให้ถึงจุดหมาย แต่สุดท้ายพวกเขาก็หายสาบสูญไปพร้อมกับความเงียบงันของก้นบึ้งมหาสมุทร ที่โมสเกน ทะเลไม่เคยส่งร่างของใครกลับมาแบบครบถ้วน ร่องรอยที่จะพบก็มีเพียงเศษเสี้ยวของความทรงจำที่แตกสลาย เป็นเครื่องเตือนใจว่าเหนือความก้าวหน้าของวิศวกรรมการเดินเรือ ก็ยังมีกงล้อของธรรมชาติที่พร้อมจะบดขยี้ทุกชีวิตที่ก้าวพลาดให้กลายเป็นเพียงละอองคลื่นค่ะ สุดท้ายนี้เราจะไปจบลงที่รอยต่อระหว่างทวีปอเมริกาใต้และอเมริกาเหนือ สถานที่ที่ได้ชื่อว่าเป็นนรกสีเขียว ที่แม้แต่ถนนสายหลักที่ยาวที่สุดในโลกอย่าง Pan America Highway ยังต้องจำนนและหยุดลงตรงหน้ามัน ที่นี่คือ Darien gap ที่ชายแดนของประเทศปานามาและโคลอมเบีย Darien gap ไม่ใช่แค่ป่าที่อันตรายนะคะ แต่มันคือพื้นที่ที่กฎหมายเข้าไปไม่ถึง ร่องรอยที่คุณจะพบในป่าแห่งนี้ไม่ได้มีแค่รอยเท้าสัตว์ร้าย แต่คือรอยทางแห่งความหวังที่กลายเป็นโศกนาฏกรรมของเหล่านักเดินทางที่พยายามข้ามผ่านไปยังโลกใหม่ ร่องรอยที่น่าเศร้าที่สุดใน Darien gap ก็คือสุสานที่ไม่มีชื่อค่ะ มันอยู่ท่ามกลางดงไม้หนาทึบ คุณจะพบกับเศษเสื้อผ้าหรือว่ารองเท้าเด็กที่ถูกทิ้งไว้ข้างทางน้ำที่เชี่ยวกรากบ่งบอกว่าที่นี่ไม่มีที่ว่างสำหรับคนอ่อนแอ เสียงแมลงในป่าที่นี่ดังกระหึ่มจนกลบเสียงตะโกนขอความช่วยเหลือ และถ้าหากคุณก้าวพลาดตกลงไปในแม่น้ำหรือว่าถูกงูพิษกัดนะคะ ร่องรอยของคุณจะหายไปภายในพริบตา เพราะป่าแห่งนี้จะย่อยสลายทุกอย่างอย่างรวดเร็ว นอกเหนือจากเสือจากัวและปลิงดูดเลือดแล้ว ร่องรอยที่อันตรายที่สุดก็คือ ร่องรอยของมนุษย์ค่ะ มีกองกำลังติดอาวุธและกลุ่มค้ายาเสพติดที่ยึดป่าแห่งนี้เป็นฐานที่มั่นอยู่ ถ้าคุณพบรอยเท้าที่ใส่รองเท้าบูททหารหรือว่ารอยเปลือกกระสุนปืน นั่นคือสัญญาณเตือนว่า คุณไม่ได้อยู่เพียงลำพังค่ะ และคุณอาจจะไม่มีโอกาสได้หันหลังกลับอีกเลย Darien gap คือบทพิสูจน์ว่าเมื่อธรรมชาติและความบ้าของมนุษย์รวมตัวกัน มันจะกลายเป็นปราการที่พร้อมจะกลืนกินทุกคนที่กล้าย่างกรายเข้าไป ร่องรอยสุดท้ายของหลายคนจบที่นี่ กลายเป็นเพียงส่วนหนึ่งของระบบนิเวศที่โหดร้ายที่สุดในซีกโลกตะวันตกค่ะ และแล้วการเดินทางของเราผ่านทั้ง ห้า สถานที่ที่อันตรายที่สุดในโลกก็ขอจบลงตรงนี้นะคะ จากเกาะที่เต็มไปด้วยพิษร้ายสู่พื้นป่าที่เต็มไปด้วยความเงียบงัน ทุกที่ล้วนทิ้งร่องรอยของผู้ที่ก้าวพลาดเอาไว้เพื่อเป็นบทเรียนให้กับเราค่ะ ตอนนี้คำถามสำคัญกลับมาอยู่ที่ทุกคนแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆต้องไปยืนอยู่ที่หน้าผืนป่าของเกาะงู หรือว่าริมขอบบ่อกรดดานากิล และเห็นร่องรอยสุดท้ายของผู้ที่มาก่อนหน้านี้ทิ้งไว้ เพื่อนๆจะเลือกเดินหน้าต่อเพื่อพิสูจน์ตัวเอง หรือว่าหันหลังกลับไปสู่โลกที่คุ้นเคยดีคะ ถ้ามีใครพบเบาะแสหรือว่ามีเรื่องราวไหนที่อยากให้เราแกะรอยต่อ พิมพ์บอกไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามเพื่อร่วมเดินทางไปในเส้นทางสายลึกลับนี้ด้วยกันค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะคะ และพบกันใหม่ในเส้นทางถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ